หากพูดถึงกัปตันช้างกฤษดาวงษ์แก้ว หลายคนคงนึกถึงลีลาการเล่นโต๊ะเล็ก ไม่ว่าจะเป็นในนามของฟุตซอลทีมชาติไทย หรือสโมสรชลบุรีบลูเวฟ แต่อีกหนึ่งความฝันของเจ้าตัวในโลกของวงการลูกหนัง คือการได้โชว์ฝีเท้าในการแข่งขันฟุตบอล และเพิ่งทำสำเร็จจากการลงเล่นให้กับนครปฐมยูไนเต็ด ช่วงครึ่งฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเสือป่าราชาสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกสอง และขึ้นมาเป็นน้องใหม่ไทยลีกได้สำเร็จ กัปตันช้างได้เล่าถึงดีลระหว่างสโมสรฟุตซอลและฟุตบอล ที่ทำให้ความฝันของเจ้าตัวได้เกิดขึ้นอีกครั้งในไทยลีกที่กำลังจะถึงนี้
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ไทยลีกสองที่เราได้ได้ได้เล่นครับได้มาร่วมเล่นนครปฐมในเลกที่สองก็พอดี จบจากฟุตซอล ฟุตซอลปิดลีกพอดีครับแล้วก็อ่าเป็นเวลาที่มอเจาะพอดีแล้วทีนี้ผมได้คุยกับอ่าพี่คนหนึ่งอ่ะพี่น้องชื่อคุณณรงค์ห้วยหงทองครับผู้จัดการทีมของนครปฐมครับก็ได้คุยพูดคุยว่าเออผมสนใจที่อยากมาเล่นอะไรเงี้ยครับในเลกที่สองของนครปฐม ก็พี่น้องก็ได้ให้โอกาสแล้วก็เข้ามาร่วมทีมลองมาลองลองลองมา test ดูครับแล้วก็อ่า สามารถไปก็ได้ครับพี่น้องก็เลยตกลงที่จะเซ็นสัญญาครับผมแล้วก็จนมาถึงไทยลีกหนึ่งนี้ก็เป็นฟุตซอลครับที่ที่จบเลกแรกครับก็เป็นเหมือนกันก็ ผมก็ได้คุยกับพี่น้องว่าเออแบบอยากอยากเล่นไทยลีกสักครั้งหนึ่งครับในในในตรงนี้ก็เลยได้พูดคุยกันอีกทีหนึ่ง ก็เลยจนมาได้ได้เล่นที่ที่หนึ่งตอนนี้ครับครับผม
กองกลางหมายเลขเจ็ดได้พูดถึงความแตกต่างของฟุตซอลและฟุตบอลกับสิ่งที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกัน พร้อมมั่นใจว่าในวัย สามสิบห้า ปี ในการเล่นลีกสูงสุดของเมืองไทย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมร่างกายให้พร้อมกว่าเดิมอีกหลายเท่า
ครับก็ฟุตซอลกับฟุตบอลสำหรับผมก็สำหรับฟุตซอลผมว่ามันมาสามารถปรับใช้กับฟุตบอลได้นะครับในพื้นที่แคบๆในการ control บอลสามารถต่อยอดมาฟุตบอลได้ผมคิดว่าแบบสำหรับผมอาจจะแตกต่างกันในเรื่องระบบหายใจในการวิ่งแต่คือทักษะและ basic ผมว่าฟุตซอลมาประยุกต์ใช้กับฟุตบอลได้ครับผมก็ในวัยสามสิบห้าของผมผมคิดว่าแบบผมก็พยายามที่จะ เร่งความฟิตของตัวเองให้เพิ่มขึ้นนะเป็นสองเท่าไปสามเท่าเลยก็คือว่า ไทยลีกสูงสุดอยู่แล้วว่าเป็นลีกที่เข้มข้นนะครับของไทยลีกหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าในวัยสามสิบห้าของผมผมก็จะพยายามรักษาร่างกายตัวเองดูแลร่างกายตัวเองให้ดีให้พร้อมที่สุดในการลงเล่นของไทยลีกไทยลีกหนึ่งนี้ครับผมคิดว่า ถ้าผมฟิตพอมีร่างกายที่ดีผมคิดว่าผมสามารถลงเล่นได้ครับผม
กฤษดาวงษ์แก้วถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาของเมืองไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในโลกของฟุตซอล ไม่ว่าจะเป็นในนามสโมสร หรือทีมชาติทั้งเวทีระดับเอเชียและระดับโลกมาแล้ว แต่หากในโลกของฟุตบอล เจ้าตัวยอมรับว่าเกินความฝันความตั้งใจที่ตั้งเอาไว้ด้วยซ้ำ
ก็ผมก็เคยเคยคิดนะครับว่าตอนนั้นผมมีโอกาสที่เข้ามาร่วมซ้อมกับนครปฐมครับครั้งหนึ่งแล้วก็คือ แล้วก็ผมเล่นฟุตซอลด้วยแล้วตอนนั้นคือทาง ทางสมาคมให้ส่งรายชื่อได้แค่อย่างเดียวผมก็เลยตัดสินใจเล่นฟุตซอลครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลยได้ติดทีมชาติมาแล้วก็เล่นสโมสรมาโดยตลอดเงี้ยแล้วก็มันทำให้ผมแบบไม่สามารถข้ามมาฟุตบอลได้แล้วก็มีจนจังหวะมอเจาะที่ที่ปีที่แล้วผมได้มาเล่นทีสองอะไรเงี้ยมันช่วงปิดปิดซีซั่นของฟุตซอลพอดีครับผมก็เลยได้กลับมาเล่นฟุตบอลครับก็คือเป็นไฟฝันของตั้งเด็กแล้วครับว่าผมอยากเล่นฟุตบอลได้อยากติดทีมชาติของฟุตบอลอะไรแต่ตอนนั้นคือแต่คือโอกาสผมก็น้อยลงครับผมเล่นเล่นเส้นทางฟุตซอลมาโดยตลอดเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้มาเล่นถึงทุกวันนี้ก็คือเป็นความฝันของผมครับที่ได้เล่นทีหนึ่งครับครับผม ก็คือเป้าหมายของผมก็คืออ่าได้ ผมคิดว่าอยากอยากเล่นไทยลีกสักครั้งหนึ่งครับแล้วก็คืออย่างน้อยมันเป็นความฝันของผมที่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 อยากเล่นไทยลีกก็คือได้เล่นที่สองผมก็คิดว่าดีใจแล้วครับที่ทางนครปฐมแล้วก็ทีมบลูเวฟของเราได้ให้โอกาสได้เปิดโอกาสให้ผมได้ลงมาเล่นแล้วก็ทางพี่น้องเองที่เขาติดต่อผมมาแล้วก็ได้คุยกันเงี้ยเขาเปิดโอกาสสานฝันให้ผมได้มาเล่นทีสองแล้วก็จน จนทีมนครปฐมเป็นแชมป์ไทยลีกทีสองเงี้ยผมก็คิดว่าแบบมันเกินความฝันของผมแล้วได้แชมป์ด้วยแล้วก็มาในเลกที่สองอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเพราะผมคนเดียวนะครับเป็นเพราะว่าทีมอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่มีส่วนร่วมด้วยกันแล้วมันจนมาถึงได้เล่นทีลิงครับผม
น้องใหม่ไทยลีกทั้งนครปฐมยูไนเต็ดและการเล่นลีกสูงสุดของกัปตันช้างก็ถือเป็นครั้งแรก หลายคนมองว่าทีมนี้ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น แต่กองกลางวัย สามสิบห้า ปีไม่คิดแบบนั้น และมั่นใจว่าโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอให้แฟนๆนครปฐมยูไนเต็ดร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของทีมไปด้วยกันหลังจากนี้
ผมว่าการเตรียมทีมก็สำคัญที่สุดผมว่า ความพร้อมของทีมในการเล่นคือเป็นน้องใหม่ก็จริงแต่ผมว่าทีมนครปฐมเป็นทีมที่ทีมที่แบบว่ามีระบบทีมที่ดีแล้วก็มีใจสู้เพื่อแฟนบอลแล้วก็เพื่อทีมอะไรผมคิดว่าแบบทุกคนอาจจะมองว่าเออเป็นทีมน้องใหม่เดี๋ยวก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงไปผมว่า เกมทุกเกมที่เราลงเล่นเงี้ยผมว่ามันก็เริ่มที่ศูนย์ศูนย์หมดอะผมคิดว่าผลสกอร์มันสามารถเป็นได้หมดว่าแพ้ชนะเสมอผมว่า เราไม่คิดว่าเราอย่ามองว่าทีมนครปฐมขึ้นมาแล้วต้องตกชั้นผมคิดว่าให้ดูผลงานกันว่าใครทำผลงานได้ดีครับครับผมก็สำหรับผมครับที่ส่วนตัวผมเองนะผมเข้ามานครปฐมในวัยสามสิบห้าปีของผมผมก็ ก็พยายามที่จะทำผลงานให้ตัวเองให้ดีนะครับก็คือผมอาจจะติดฟุตซอลมาอะไรเงี้ยดีบ้างไม่ดีบ้างส่วนตัวผมผมก็อยากทำผลงานให้ดีที่สุดพยายามปรับตัวให้เข้ากับทีมนครปฐมที่สุดแล้วก็ฝากติดตามเชียร์นครปฐมยูไนเต็ดของเราด้วยนะครับก็ปีนี้เราเป็นน้องใหม่จริงแต่คือเราไม่ท้อถอยแน่นอนเราสู้เต็มที่ครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับ